ถ้าเธอกำลังฟังเพลงนี้อยู่ ฉันอยากให้เธอฟังมันให้จบนะ เพราะฉันตั้งใจเขียนมันให้เธอ กูมีเพลงรักที่เป็นเพลงฮิตกูเลยเป็น pop star พวกแม่งเลยบอกว่ากูไม่ฮิปฮอปกูแม่ง pop star ให้กูแม่งร้องว่ากูไม่แรปกูเลยเป็น pop star แต่ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะแรปกูก็ชนะมึงทุกทางกูมีเพลงรักที่เป็นเพลงฮิตกูเลยเป็น pop star พวกแม่งเลยบอกว่ากูไม่ฮิปฮอปกูแม่ง pop star ให้กูแม่งร้องว่ากูไม่แรปกูเลยเป็น pop star แต่ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะแรปกูก็ชนะมึงทุกทางเลยตอนแรกกูว่าจะไม่แต่ไฟจะมอดกูเลยมาเติมเดี๋ยวเพลงพวกแม่งจะไม่มีใครฟังและจะจบของมันก็คงจะเหมือนเดิมให้เรียกกู pop star แล้วนี่คือเสียงจากสายร้องกูมาแบบ flow โคตรธรรมดาแต่ว่ากูถีบมึงหงายท้องแม่พ่อแรปเปอร์อุดมการณ์ประมาณใครร้องคือมึงไม่ชอบด่ากันจะเป็นจะตายชิบหายเหมือนควายที่อยู่ในคอกโลกมันหมุนไปไกลแต่ทำไมมึงยังอยู่ในหลืบในซอกอายุอานามแล้วก็ใกล้ๆกันแต่ทำไมมึงเอาตัวเองไม่รอดไม่ชอบแรปเปอร์ที่ร้องแรปเปอร์ดีเพราะต้องพูดเรื่องกัญชาอันนี้กูงงชิบหายจบจากสถาบันไหนกันมาอยากไต่ลำดับให้ถึงกับกูกูว่ามึงคงไม่มีปัญญากูขอคนเดียวก็ได้ให้พวกมึงมัดรวมๆกันมาเพลงกูดีแต่ฮุกต่างจากพวกมึงที่มันดีแต่ปากนอกจาก skill แรปที่มันโคตรจะเจ๋งก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรดีสักอย่างหัดพัฒนาซะบ้างอย่ามัวแต่หาเขียงตามครัวทั้งๆที่มึงก็โตกว่ากูแต่ทำไมสมองไม่โตตามตัวเลยวะเหี้ยเป็นเพลงฮิตกูเลยเป็น
กูมีเพลงรักที่
pop star พวกแม่งเลยบอกว่ากูไม่ฮิปฮอปกูแม่ง pop star ให้กูแม่งร้องว่ากูไม่แรปกูเลยเป็น pop star แต่ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะแรปกูก็ชนะมึงทุกทางเลยพวกแม่งเอะอะก็เหยียดกันจังเหยียบกันพังเทียบกันมันแรปร้องร้องแรปขอถามสักแป๊บเคยเอามึงกับกูนี่แม่งมาเทียบกันยังมันเงียบทันควันเหม็นขี้ฟันไอ้พวกกระจอกที่พวกแม่งไม่เคยเหยียบบัลลังก์ไอ้พวกมึงเข้ามาเรียงตัวเรียกกูนักเลงเพลงรักกูหอบเงินสู้เหมือนกับฉันหลงภาควิ่งกระเตงฟักกูเห็นมึงแรปกันมาตั้งหลายปีแต่ไม่มีเหี้ยอะไรมาเกทับนอกจากความเก่งและเรื่องคีโมที่พวกมึงโชว์ในเพลงครับคือเอาจริงๆพวกมึงก็เจ๋งแต่คนอยู่ให้ถูกทางถูกลู่อันดับแรกคนออกมาจากกะลาอย่าอยู่ในที่อุดอู้จะด่าก็ด่าให้มันถูกคนถึงจะถูกตอบกลับถูกสู้ไอ้พวกเจ๋งๆอย่างมึงต้องเจอกับกูมวยถึงจะถูกและนี่คือเสียงจากสายร้องที่เพียบและพร้อมในสายรามกูออกมาแรปให้มึงฟังชัดๆไม่ต้องไปคัดขยายความกูแรปแค่นี้คงทำพวกเหี้ยสะอึกทำพวกเหี้ยทั้งหลายจามแต่กูแรปแค่นี้มันคงไม่สะกิดไม่สามารถห้ามเหี้ยขยายพันธุ์จบ จะไปร้องเพลงรักแล้ว
ถึงคุณมีร้อยเหตุผลจะรั้งแต่ผมมีพันเหตุผลจะไปตอนที่ผมไล่คุณออกจากบ้านผมกลับมาถามตัวเองทำไมต้องให้คุณนอนคืนนั้นกอดคุณเป็นคืนสุดท้ายหรือจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณเลยกลับมาทำร้ายให้ผมทรมาน baby ผมรู้หลายครั้งที่ผมไม่ได้เป็นตามที่คุณต้องการและผมเองก็พอใจแล้วและถึงแม้ว่าผมไม่ได้มีทุกอย่างขอโทษที่ผมเคยใจร้ายในตัวมีเสือร้ายอยู่ที่อ่อนมาอามสาวสาวพวกนั้นนี่ก็อันตรธานแต่ผมไม่รักคุณไม่ต้องพยายามจะปกป้อง วิธีแสดงความรักคุณบกพร่องผมไปทำอะไรให้คุณจนต้อง ทำลายกันต้องทำร้ายกัน เท่าไรกัน ถึงพอเวลาที่เห็นข้อความของคุณขึ้นจอมันทำให้ผมรู้สึกแย่ที่จริงคุณเป็นใครกันแน่เราไม่ได้เป็นดังวันแรกวันที่ร่างกายเราได้แนบจังหวะที่เราได้กระแทกฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยแต่สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่แค่เคยหรือถ้าคิดว่าฉันจะรักเธอแน่ๆเลยแต่ถ้าฉันไม่คิดรักเธอฉันก็แค่เฉยชานี่ฉันพูดจริงๆทั้งหมดไม่เคยโกหกเธอเลยนะและไม่แน่ฉันอาจต้องกลับไปเจอที่เธอเคยมากลับไปพบกับเหยื่อที่สลายได้เคยลา แต่คงไม่ใช่เธออย่ามาทำอย่างกับเราไม่เคยลา เอ้ยเวลาหมุนไหวทำให้เมฆฝนได้วนมาอีก ครั้ง ท้องฟ้าสีหม่นเหมือนหัวใจที่ต้องทนความเจ็บ ช้ำสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยจากคนที่เคยคิดเหยียบ ฉันเพลงนี้ไม่ได้เขียนให้เธอรู้ไว้ฉันทำมันและมอบให้ความผิดหวัง
ฉันนี่เขามาอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเหมือนคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอไว้ fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย
เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค่
ฉันไม่คิดมีรัก Don't give a fuck แม้หลับฝันก็ไม่มีเธอในนั้น ฉันจะชี้ให้ชัด ฉันไม่คิดผูกมัด ฉันแค่อยากเมาตอนที่เราเจอกัน ฉันยังฟรีสไตล์ชีวิตสบาย ไม่คิดอะไรนี่มันดีจะตาย ใครจะว่ายังไง ก็ช่างแม่งไปดิ I'm just living my life ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเราแฟร์อยากกอดใครก็ตามสบายนั้น your man ไม่มีใครฉันไม่จำเป็นต้องกลัวแฟน ไม่มีเขาจะคอยฉันเป็นตัวแทน มีแค่ความรู้สึกเท่านั้นที่เราแชร์ แค่กอดเธอและแค่คนที่เราแค่พูดถึงเราสำหรับฉันมันไม่แท้ถ้าไม่โอเค ทิ้งฉันไปเลย
เป็นเพื่อนกันพอไม่ต้องหาคำตอบ ในท่วงทำนองจริงอยู่ที่ใจเธอเจ็บ แต่แม่งปลอมปลอมเธอแค่กำลังสนุก ในโลกจำลอง และตอนนี้กูเมาอยู่ก็เช็คไป ชีวิตที่มีแต่สิ่งที่อยากลอง และจะไม่ได้เมาหัวจะเจ็บตาย คนรอบตัวกูกำลัง get high สบายใจได้เลยฉันไม่ได้โกรธเธอ เป็นความผิดฉันไม่มีใครโทษเธอ อยู่ในโลกเดิมที่มันหมุนไวปล่อยให้ความรู้สึกมันเลยตัดสินใจ
ฉันนี่เขาไม่อยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเหมือนคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำแต่เธอรักฉันเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอไว้ fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย
เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค่ ไม่มีสักคน รักได้ก็คน นับตั้งแต่นั้นก็เป็นคนไร้รัก ที่ไม่มีไฟฟ้านั้นมีบางไหมครับ ฉันว่ามันคง แต่ฉันเองก็ไม่ ว่าถ้าใครมาหาแล้วฉันจะไม่ฟัก แต่เธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะรักลืมเธอไม่ง่าย